คุณผู้ชมที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดที่จิตใจวันนี้ขอยกเอามรดกธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสภิกขุมาเรียนฝากคุณผู้ชมในหัวข้อที่มีชื่อว่าตายก่อนตาย ตายก่อนตายนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ท่าน เขียนเป็นบทกวีนิพนธ์ไว้บอกว่าตายเมื่อตายย่อมกลายไปเป็นผีตายไม่ดีได้เป็นที่ผีตายโหงตายทำไมตายเพียงให้เขาใส่โลงตายโอโถงนั่นคือตายก่อนตาย ตายก่อนตายไม่ใช่กลายเป็นผีแต่กลายเป็นสิ่งที่ไม่สูญหายที่แท้เป็นความตายที่ไม่ตายมีความหมายไม่มีเกิดเรื่องนักแล ในบทแรกที่บอกว่าตายเมื่อตายย่อมกลายเป็นผีตายไม่ดีได้เป็นที่ผีตายโหงบทนี้คุณผู้ชมคงจะเข้าใจอยู่แล้ว ขออธิบายเพิ่มเติมบทที่สองที่บอกว่าตายก่อนตายไม่ใช่กลายเป็นผีแต่กลายเป็นสิ่งที่ไม่สูญหายนั้นหมายความว่าตายก่อนตายที่ว่านี้หมายถึง กิเลสตัณหาตายไปจากจิตใจราคะโทสะตายไปจากจิตใจ ความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องตัวกูของกู ดับสิ้นไปก่อนที่ร่างกายนี้จะสิ้นลมหายใจนี้คือคำว่าตายก่อนตายมีความหมายอย่างนี้แลขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ตามชมช่วงนี้ขอบพระคุณครับ